สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกคน ตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงตุรกี ที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญเงินในรายการชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพได้สำเร็จ ซึ่งเป็นเหรียญแรกของพวกเธอในรายการนี้เลย หลังจากที่เดินทางกลับถึงบ้านเกิดก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆ แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าแค่เรื่องนั้น พาไปย้อนรอยเส้นทางที่แสนยาวนานกว่า 20 ปีของพวกเธอกันว่า จากทีมที่ไม่มีใครรู้จัก ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้อย่างไร
ถ้ามองย้อนกลับไปช่วง 20 ปีที่แล้ว ชื่อของทีมวอลเลย์บอลหญิงตุรกี แทบไม่มีใครรู้จักเลยครับ พวกเธอเคยเข้าร่วมรายการใหญ่ๆ แต่ก็ไปได้แค่รอบแบ่งกลุ่ม หรือรอบต้นๆของการแข่งขันเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์โลกหรือโอลิมปิก ก็ไม่มีผลงานโดดเด่นอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นทีมไม้ประดับก็ว่าได้ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับ เริ่มขึ้นในช่วงปี 2000 เมื่อสมาคมวอลเลย์บอลหญิงตุรกี ตัดสินใจทุ่มงบประมาณครั้งใหญ่ พวกเขาเริ่มสร้างลีกภายในประเทศให้แข็งแกร่งอย่างซาวทันลาลิกิ ดึงนักกีฬาต่างชาติระดับโลกเข้ามา รวมถึงพัฒนาศูนย์ฝึกเยาวชนอย่างจริงจังทำให้นักกีฬาของตุรกี ได้เรียนรู้และพัฒนาฝีมือกับนักตบระดับโลกตั้งแต่เด็ก ความพยายามไม่เคยทรยศใครครับ ในปี 2003 ทีมชาติตุรกีคว้าเหรียญทองแดงในรายการชิงแชมป์ยุโรปได้สำเร็จ ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ครั้งแรกที่ทำให้ชื่อของพวกเธอกลายเป็นที่จับตามอง หลังจากนั้นพวกเธอก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2012 ในโอลิมปิกลอนดอน พวกเธอก็สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก ถึงแม้จะไม่ได้เข้ารอบตัดเชือก แต่ประสบการณ์ครั้งนั้นถือว่ามีค่าอย่างมาก หลังจากนั้นทีมวอลเลย์บอลหญิงตุรกีก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ พวกเธอก็มีนักกีฬาดาวเด่นแจ้งเกิดขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมเอดาเออร์เดม ฮันเดบาราดิน และที่สำคัญคือเมลิซาวากัส ดาวตบลูกครึ่งคิวบาตุรกี ที่โอนสัญชาติมาเสริมความแข็งแกร่งทำให้พวกเธอเริ่มเก็บเกี่ยวเหรียญรางวัลในเวทีระดับยุโรปได้มากมาย และในปี 2021 ก็สามารถคว้าเหรียญทองแดงในรอบคัดเลือกโอลิมปิกโซนยุโรปได้สำเร็จ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นทีมเต็งรองของโลกในที่สุด และแล้วปี 2023 ครับ ก็เป็นปีทองของทีมชาติตุรกีอย่างแท้จริง พวกเธอคว้าแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ด้วยการเอาชนะจีนในรอบชิงชนะเลิศ และขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกในเวลานั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ตุรกีไม่เคยทำได้เลยครับ คือการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศและคว้าเหรียญในรายการชิงแชมป์โลก ซึ่งลึกสุดที่เคยทำได้คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายเท่านั้นเอง จนกระทั่งมาถึงปี 2025 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ ทีมนักตบสาวตุรกีก็สามารถฝ่าด่านยักษ์ใหญ่อย่างบราซิล สหรัฐอเมริกา และเซอร์เบีย เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แม้ว่าจะพ่ายแพ้กับอิตาลีไปอย่างสูสี แต่การคว้าเหรียญเงินในครั้งนี้ ก็เป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเธอในรายการชิงแชมป์โลก และถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จที่รอคอยมากว่า 2 ทศวรรษ บอกได้เลยว่าเส้นทางของพวกเธอน่าประทับใจจริง ๆ ครับ และตอนนี้พวกเธอก็ได้รับการต้อนรับกลับบ้านอย่างสมศักดิ์ศรีจากแฟนๆชาวตุรกี ที่รอคอยการกลับมาอย่างอบอุ่นครับ